สวัสดีครับ เพจ จำหน่ายมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ BY ป.รวมช่างนะครับ อันนี้ วันนี้จะมีตัวที่เป็น ชุดมอเตอร์และคันชักนะครับสำหรับใส่ หัว ส่ายพ่นยานะครับ จะเป็นมอเตอร์มือหนึ่งนะครับอ่ามันนี่มอเตอร์มือหนึ่ง และชุดคันชักนะครับของใหม่เหมือนกันนะครับ อ่า นำไปติดตั้งนะครับกับ หัวฉีดพ่นยานะครับเพื่อทำการส่ายหัวฉีดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ลูกค้าก็เคยนำไปติดตั้งแล้ว หลายท่านนะครับก็เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับว่าการทำงานของ มอเตอร์และคันชัก เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่านี่เปิด power supply แล้ว นะครับ ครับอันนี้จะเป็น น่าจะรอบเร็วนะครับ เสียงเงียบนะครับเสียงเงียบ ลองนิดนึง อ๋อนี่รอบเร็วนะครับเมื่อกี้รอบช้าอ่านี่ เลือกการทำงานได้เลยว่าต้องการรอบเร็วหรือรอบช้านะครับ ตอนนี้มีของทั้งหมดยี่สิบชุดนะครับเป็นมอเตอร์มือหนึ่งกับ ชุดคันชักมือหนึ่งเหมือนกันนะครับยี่สิบชุดนะครับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สาม สอง หก แปด สี่ หนึ่ง สอง นะครับหรือ inbox มาทางเพจนะครับ หรือ YouTube ก็ inbox เข้าไปใน ช่องความคิดเห็นก็ได้นะครับผม ขอบคุณครับ